สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของข่าวเช้าแล้วนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 15 พฤษภาคม 2557 ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับคุณชลพร ณ พินทากร และดิฉันปัทมพร รัตนดิลก ณ ภูเก็ตค่ะ
สถานการณ์เรื่องการเมืองได้ว่าช่วงนี้ต้องจับตากันวันต่อวันทีเดียวนะคะวันนี้จะมีการหารือกันระหว่างกกต.แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีเรื่องของอำนาจหน้าที่ในการที่จะทูลเกล้าทูลกระหม่อมเรื่องของพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งครั้งใหม่นะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องจับตาก็คือการหารือระหว่างวุฒิสภากับที่ประชุมอธิการบดีวันนี้เกี่ยวกับทางออกของประเทศรวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณเช้ามืดที่ผ่านมานะคะเรื่องของการยิง
ค่ะ ค่ะ
M79 บริเวณเวทีกปปส.ที่บริเวณถนนราชดำเนินสถานการณ์ล่าสุดนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะเรารู้เริ่มกันที่เรื่องของการหารือระหว่างกกต.แล้วก็การปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีก่อนในวันนี้นะคะ 10 โมงเช้าเรื่องของการประชุมที่เลื่อนมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เพราะว่าเป็นเรื่องของการตกลงกันไม่ลงตัวเรื่องของสถานที่ที่จะมีการหารือกันนะคะซึ่งทางด้านนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลก็ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลรักษาการมีอำนาจทูลเกล้าร่างพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งได้ค่ะโดยนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีนะคะก็เปิดเผยว่าการประชุมร่วมกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ในวันนี้ที่โรงเรียนในเรืออากาศเพื่อหารือถึงความชัดเจนในการจัดการเลือกตั้งหลังจากที่ได้เลื่อนจากเมื่อวานนี้มานะคะเนื่องจากไม่สามารถตกลงเรื่องของสถานที่ในการประชุมได้เนื่องจากกกต.ยืนยันว่าจะใช้ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะเป็นสถานที่ในการประชุมหารือแต่ว่าทางด้านรัฐบาลเองก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าอาจจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมมาประท้วงแล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องของการเผชิญหน้าด้วยทางนี้ทางด้านนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลก็ยังย้ำนะคะว่าแม้จะทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีแต่ว่ามีอำนาจเต็มในการบริหารตามรัฐธรรมนูญกำหนดอีกทั้งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ระบุชัดเจนว่ารัฐมนตรีที่เหลือต้องรักษาการจนกว่าจะมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วก็ยืนยันนะคะว่ามีอำนาจตามกฎหมายในการทูลเกล้าทูลกระหม่อมร่างพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งได้ฟังเสียงคุณนิวัฒน์ธำรงค่ะ
ค่ะ
การปฏิบัติหน้าที่ของผมเองเนี่ยนะฮะคือหลังจากที่พอคณะรัฐมนตรีชุดนี้ยังอยู่เนี่ยนะครับก็จะต้องมีการใน พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับพ.ศ. 2534 ซึ่งมีการแก้ไขกันมาเป็นระยะเนี่ยนะมาตรา 10 เนี่ยนะครับได้บอกไว้ว่าให้คณะรัฐมนตรีชุดที่เหลือ ไม่เกี่ยวกับชุดเก่านะฮะเราก็ประชุมวันที่ 7 พฤษภาที่ผ่านมาโดยมีเฉพาะ 25 ท่านนี้ก็คัดเลือกกันตาม ข้อนี้ที่บอกว่าให้คัดเลือกจากรองนายกรัฐมนตรีก่อน ถ้ารองนายกรัฐมนตรีไม่มีก็ไปถึงรัฐมนตรีเลยจริงๆ25 คนเนี่ยเป็นนายก ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกได้หมดเลยนะ ตามข้อจำกัดนี้แต่ว่าเมื่อการประชุมครั้งนั้นเมื่อวันที่ 7 พฤษภาเนี่ยก็เลือกผม ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็การปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะต้องปฏิบัติตามกฎหมายและกฎหมายรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัดสำหรับผมเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีในวัฒนรงค์เนี่ยมีอำนาจปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีได้เพียงใด นะครับได้เพียงใดนะฮะปฏิบัติได้เพียงใดแล้วจะทูลเกล้าเสนอพระราชบัญญัติต่างๆนะครับแม้กระทั่งการแต่งตั้งประธานวุฒิสภาได้หรือไม่เนี่ยนะครับคำตอบคือว่ามีอำนาจเท่ากับนายกรัฐมนตรีนะครับ เรื่องการทูลเกล้านั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระราชกิจการเลือกตั้งนะครับอันนี้ก็ทำได้นะครับว่าโดยมี กฎหมายอ้างอิงนะครับมีกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 189 มาตรา 189 ที่บอกว่าผู้รับสนองพระบรมราชโองการเนี่ยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะต้องเป็น รัฐมนตรีขึ้นไป
ขณะที่ทางด้านนายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งนะคะก็ยืนยันว่าพร้อมพูดคุยกับรัฐบาลแล้วก็ไม่ได้บิดพริ้วหรือว่ายื้อเวลาเพียงแต่รัฐบาลขอเลื่อนนัดมากระทันหันเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยโดยการหารือร่วมกันก็จะเป็นประเด็นเรื่องช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการจัดการเลือกตั้งสสแล้วก็อำนาจของนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลว่าจะสามารถทูลเกล้าทูลกระหม่อมพระราชกฤษฎีกาแก้ไขเพิ่มเติมกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ได้หรือไม่นั่นก็เป็น2ประเด็นใหญ่ๆที่จะมีการหารือกันในวัน